เมื่อลูกสะใภ้อยากกินรังผึ้ง พ่อตาก็เลยจัดให้ ในท่าไปแล้วพ่อ โอ้โห วางเลยพ่อ วางเลย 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 วางเลย
รวงผึ้งแท้ 100% แน่นอน เพราะว่าเห็นมากับตาขนาดนี้ ป้ะป๊ากับปู่จะเริ่มปฏิบัติการเก็บรังผึ้งกันละค่ะ
พอดี
ว่ามีผึ้งมาทำรังอยู่ในห้องเก็บของที่สวนของปู่ สองคนปฏิบัติการกันอย่างขยันขันแข็ง ส่วนพวกเรานั่งรอในรถตากแอร์เย็นๆ
ให้กำลัง
ใจกันอยู่ห่างๆแหละเนาะ เพราะว่าผึ้งเยอะมากควันไล่ผึ้งออกไปแล้วก็หยิบรังผึ้งออกมาในที่โล่งจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้วิธีการหรอก
รม เนี้ย
เราก็อธิบายไปตามที่เราแอบถ่ายคลิปไว้ไฟมาสุมๆๆๆให้เยอะๆ
เอา
ให้มันมีควันเยอะๆ ให้ผึ้งเมา เห็นป้ะป๊าบอกว่าแบบนั้นนะ
แล้ว
ก็รอเวลาสักพักหนึ่ง เดินดูลาดเลากันไปก่อนเวลานานอยู่เหมือนกันนะ
ใช้
กว่าจะเก็บได้ในรังนี้ สุมเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าผึ้งเขาหวงรังมาก ขนาดเขาเมาแล้วหรือเราตัดรังออกมาแล้วอะ เขายังไม่บินหนีเลย บางตัวยังต้องตอมรังอยู่แบบนั้น เพราะว่าเขาหวงรังมากจริงๆ เราก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าผึ้งเขาจ้องจะเล่นงานเราอยู่แล้วล่ะ แล้วก็รังใหญ่มาก
ตอนแรก
ที่เก็บกันคือไม่นึกว่าผึ้งจะรังใหญ่ขนาดนี้ เห็นในที่มืดไงก็เลยนึกว่ารังนิดเดียวเอาเข้าจริงรังผึ้งรังนี้ใหญ่มาก
พอ
สี่ชั้นเลยทุกคนท่าทางว่าใกล้จะได้แล้วแหละ
ดู
ตอนนี้ปู่กำลังจะเข้าไปตัดรังผึ้งมาใส่กล่อง
ออก
แล้วก็จะเอามาให้พวกเราได้ชิมนั่นเองกับตาขนาดนี้ได้กินสมใจละสำหรับรวงผึ้งแท้
เห็น
100% กำลังใจสองคนนี้กันต่อ
ให้
วิ่งกันไปวิ่งกันมา ป๊าป๊าเลยถ่ายคลิปได้แบบนี้
คลิป
นี้ก็เลยรูปออกมาเล็กไปนิดนึง เพราะว่าป๊าป๊าวิ่งไปวิ่งมากล้องมันก็เลยเอียง ไม่ได้ภาพที่ตรงๆ พอเอามาตัดคลิปแล้วมันก็เลยเป็นอันจิ๋วๆแบบนี้แหละทุกคน
พวกเรา
นั่งให้กำลังใจอยู่บนรถอะ ยังตื่นเต้นระทึกขวัญเลยพิมพ์ล็อกประตูด้วยจ้า
น้อง
ตอนที่ปู่เก็บรังผึ้งเสร็จแล้วจะเอามาให้ เพื่อหนีผึ้งออก
เปิดประตูไม่
ปู่วิ่งรอบรถเลยก็กลัวผึ้งจะเข้ามาในรถเรา
กลัว
แล้วก็กลัวผึ้งจะต่อยปู่ ก็รีบเอารังผึ้งหนีผึ้งใหญ่เลย น้องพิมก็ล็อกรถทำผิดๆถูกๆ เพราะว่าพวกเราตื่นเต้นกันหมด จะได้กินแล้ว ปู่ตัดเสร็จเรียบร้อย รังนี้ใหญ่มากจริงๆ ปู่บอกว่าสี่ชั้นเลยอะ จำนวนเยอะขนาดไหนไปดูได้ที่ท้ายคลิป แล้วคลิปถัดๆไปจะมาทำคลิปกินรวงผึ้งให้ดูรวงผึ้งได้อีกหลายคลิปเลย
จะกิน
ขอบคุณนะครับ